สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด เอาแล้วงานนี้หมออั้มฝากถึงพี่บิณฑ์เจ็บจี๊ด ถามแรง หลังขู่ตบเด็ก หรือที่ผ่านมา เป็นแค่การแสดง โดยเมื่อวันที่ 27 ตุลาคม ปี 2563 นายแพทย์อิราวัต อารีกิจหรือหมออั้ม อดีตนักร้องค่าย RS ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว ถึงกรณีบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ โดยระบุว่า ถึงพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ พี่น่าจะเจออะไรมามากมายนะครับ พี่เดินทางไปที่ต่างๆ เห็นคนทุกระดับ สวมกอดคนเป็นแผลเรื้อรัง เป็นโรคที่สังคมรังเกียจ แต่พี่ไม่เคยแสดงความรังเกียจพวกเขาเลยแม้แต่ร่างไร้วิญญาณ พี่ก็ไม่เคยบ่นหรือรังเกียจ พี่ช่วยเหลือคนมามาก มากมายจริงๆในส่วนนั้น ในฐานะหมอ ผมมองออกว่าพี่จริงใจ และมีความสุขที่ได้ทำ แต่พี่อย่าลืมว่าความช่วยเหลือของพี่ มันก็มาจาก แฮชแท็ก ความศรัทธาของประชาชน พี่เหมือนเป็นสะพานบุญ มอบเงินคนบริจาค จากคนที่เขาโอนให้พี่อีกที มอบให้พี่อีกที บางคนมีเงินติดตัวไม่กี่ร้อย เขาก็โอนให้พี่ และพวกเขาก็ไม่เคยเรียกร้องให้พี่แจกแจง ที่ผ่านมาพี่ไปที่ต่างๆ ทั่วแผ่นดินไทย พี่มองไม่ออกเลยเหรอครับ ว่าเกิดอะไรขึ้น พี่มองไม่เห็นถึงความเหลื่อมล้ำเลยเหรอครับ ไม่เห็นความแตกต่างของโอกาสคนเหรอครับ ไม่เห็นสิทธิมนุษยชนที่ถูกละเมิดกดขี่เหรอครับ ไม่เห็นความไม่ยุติธรรมในสังคมเราเหรอครับ ทั้งที่พี่ทำงานในสถานที่ที่เรียกว่ามูลนิธิ พี่ไม่เห็นอะไรบ้างเลยเหรอครับ หลายครั้งที่พี่ออกตัว แสดงความเห็นสาธารณะออกมาแบบสุดโต่งและ aggressive เหมือนคนที่เห็นต่างจากพี่เป็นผักปลา ล่าสุดจะตบจะทำร้ายเด็กๆ ลูกหลานเราทั้งนั้น พี่อาจพูดไม่ทันคิด ถึงต้องไลฟ์ออกมาร้องไห้ ต้องประกาศลาออกจากมูลนิธิ ทำไมพี่ไม่ศึกษาดูดีๆ ถึงเหตุและปัจจัยที่ทำให้คนรุ่นลูก รุ่นหลานพี่ออกมาแก้ไขในประเด็นที่คนแบบพี่ยังไม่กล้าพูด ด้วยความเคารพครับพี่ในฐานะ FC พี่เช่นกันในหลายๆเรื่อง อยากจะถามพี่ว่าสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้ทำไมเราไม่คุยกัน ทำไมพี่ไม่ใช้ความเป็นพี่ ภาพพ่อพระที่ไปทุกหนแห่ง ช่วยคนทุกชนชั้น ออกมาพูดคุยกับน้องๆเขาดีๆ หรือที่ผ่านมามันแค่การแสดง หรือตัวตนของพี่ไม่ใช่แบบที่เราเห็นกัน รักนะครับ ถึงถามโดยก่อนหน้านี้สองพี่น้องดาราอาสากู้ภัยชื่อดัง คุณบิณฑ์ คุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ได้ออกโรงเตือนม็อบราษฎรว่าอย่าท้าทายพลังเงียบ 60 ล้านคนด้วยการจาบจ้วงล่วงเกินสถาบันพระมหากษัตริย์ ลั่น ถ้าเจอมากระทำต่อหน้า เข้าไปตบแน่นอน ให้รู้เลยว่าอย่าทำอย่างนี้ โดยเมื่อวันที่ 26 ตุลาคมที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวรายงานว่า คุณท็อป คุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์พร้อมด้วย ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ สองพี่น้องดาราและอาสากู้ภัยจิตอาสาชื่อดังได้ให้สัมภาษณ์ในรายการทุบโต๊ะข่าว เมื่อคืนวันที่ 25 ตุลาคมที่ผ่านมาถึงประเด็นสำคัญทางการเมือง กรณีกลุ่มคณะราษฎรออกมาชุมนุมรายวันตามสถานที่ต่างๆ โดยบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ได้กล่าวว่าเราสองคนไม่เคยต่อต้านนักศึกษาที่ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตย เรียกร้องให้รัฐบาลเปลี่ยนแปลง เรียกร้องให้นายกลาออก อันนี้เราไม่เคยต่อต้าน แต่สิ่งหนึ่งที่คุณกำลังจะทำคือการจาบจ้วงสถาบันพระมหากษัตริย์ ตรงนี้ผมไม่เห็นด้วย ข้อเรียกร้องของคุณที่เขียนมา 10 ข้อนั้นมันเป็นไปไม่ได้ คุณอย่าท้าทายพลังเงียบ คุณอย่าท้าทายคนที่เขารักในหลวง รักพระเจ้าแผ่นดิน ยังมีพลังเงียบอีกหลายสิบล้านคนที่พร้อมจะออกมา อย่าแตะต้อง ด้านเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์กล่าวเสริมว่าทุกคนคิดเห็นไม่เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเราไม่เห็นด้วยแล้วไปเกลียดเขา ไปคอมเมนต์ด่าหยาบคาย อยากให้ดูด้วยว่าเราอยู่ได้เพราะอะไร ทุกวันนี้ประเทศชาติของเราไม่ตกเป็นทาส หรือเป็นเมืองขึ้นเหมือนอารยประเทศที่อยู่รอบๆประเทศไทยเรานั้น เป็นเพราะใคร ไม่ใช่เพราะมหากษัตริย์หรอกหรอ โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ถ้าดาราพระเอกแฝดรู้จักแหกตาอ่านข้อเรียกร้องของปลดแอกจริงๆ คงไม่โง่ประกาศตบเด็ก โดยเข้าใจไปเองว่ามีการจาบจ้วง เพราะหลงเชื่อข่าวลือสลิ่มที่ส่อว่าใช้งบภาษีรอเราท่านๆ เอาไปปั่น แม้แต่ดารายังโง่หลงเชื่อเลย คนทำดีร้อยครั้งพันครั้งยังไม่ว่าดี คุณหมอพูดดีมากเลยค่ะ อ่านแล้วเห็นภาพชัดเจนเลยค่ะ แค่คุณบอกจะตบคนเห็นต่างมันก็ผิดแล้ว เด็กเขายังมีวุฒิภาวะมากกว่า ยุคสมัยใหม่ เขาคุยกันด้วยเหตุผล มันย้อนแย้งนะ ดูไลฟ์จนจบผมก็ยังงงๆอยู่ ตอนแรกบอกไม่เลือกข้างจะตบคนที่ชูแค่นิ้วกลาง อันนี้แล้วไป ผมไม่ถือเพราะเขาอธิบายแล้ว แต่พูดไปไปมาๆ แล้วมาจบที่คำว่า ขอถามหน่อย คุณจะไปที่สถานทูตทำไมเพื่ออะไร คำนี้แหละครับ ที่มันย้อนแย้งกับสิ่งที่คุณกำลังอธิบาย สรุปก็คือ คุณได้เลือกข้างและได้มองประชาชนที่ออกมาเป็นคนต่ำช้า โดยที่เหมารวมไปหมด คำตอบมันก็อยู่ในคำถามของคุณนั่นแหละครับ ทำงานตรงนั้นมันสามารถเห็นปัญหาเห็นผลกระทบเห็นความเหลื่อมล้ำเห็นความพิกลพิการของสังคมและอะไรต่างๆที่ซุกไว้ใต้พรมของประเทศบ้างนะ เกือบลืมจะไปทำร้ายใครอ่ะอย่าคิดว่าตัวเองมีมือมีเท้าอยู่ฝ่ายเดียวนะ การที่ช่วยเหลือสังคมมันก็คือเรื่องหนึ่ง ส่วนเรื่องที่เลือกข้างในตอนนี้มันก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ผมคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยที่ใช้คำพูดแบบไม่เหมาะสมแบบนี้ไม่เข้าใจว่าที่คุณทำเพื่อสังคมมาขนาดนี้คุณไม่ได้เข้าใจอะไรบ้างเลยหรือว่าสังคมที่มันแย่ก็เป็นเพราะการบริหารประเทศที่แย่ด้วยส่วนหนึ่งนึกไม่ถึงคนที่ได้รับยกย่องว่าเป็นเทวดาเดินดินที่มาช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากจะกล้าขู่ทำร้ายเด็กหมดศรัทธาจริงๆยุ่งแล้วศิษย์เก่ารามคำแหงรับไม่ได้นักศึกษาถูกทำร้ายในรั้วพ่อขุนแถลงประณาม กลุ่มอันธพาลทางการเมืองและรักษาการอธิการบดีโดยเมื่อวันที่ 27 ตุลาคม ปี 2563 กลุ่มศิษย์เก่ารามคำแหงเพื่อประชาธิปไตยรวม 100 รายเผยแพร่แถลงการเรื่องขอประณามกลุ่มอันธพาลทางการเมืองและรักษาการอธิการบดี ความสังเขปมีดังนี้การชุมนุมของนักเรียนนักศึกษาเยาวชนและประชาชนที่กระจายอยู่ทั่วประเทศในขณะนี้เพื่อเรียกร้องทางการเมืองถือเป็นสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยความคิดเห็นทางการเมืองย่อมมีความไม่เหมือนกันหรือมีความต่างกันของผู้คนถือว่าเป็นเรื่องปกติของสังคมมนุษย์ เพียงแต่ต้องอยู่ร่วมกันอย่างสันติในประวัติศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงลูกพ่อขุนหลายคนเสียสละเลือดเนื้อชีวิตเพื่อต่อสู้ให้ได้มาซึ่งความเป็นธรรมในสังคมต่อสู้เพื่อคัดค้านระบอบเผด็จการให้ได้มาซึ่งระบอบประชาธิปไตยเป็นสายธารประวัติศาสตร์หนึ่งในสังคมไทยที่พวกเราชาวรามคำแหงภาคภูมิใจตลอดมาพวกเราเชื่อมั่นมาตลอดว่า มหาวิทยาลัยรามคำแหงของเราเป็นมหาวิทยาลัยที่เต็มไปด้วยสิทธิเสรีภาพทุกตารางนิ้ว เป็นมหาวิทยาลัยที่รับใช้ประชาชนเป็นมหาวิทยาลัยที่เชิดชูการปกครองในระบอบประชาธิปไตยและสนับสนุนการจัดกิจกรรมทางประชาธิปไตยของนักศึกษาการชุมนุมทางการเมืองของเครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตยเมื่อวันที่ 21 ตุลาคม ปี 2563 ที่ผ่านมาก็เป็นการชุมนุมโดยสันติ ปราศจากอาวุธและเป็นการสืบสานสายธารประชาธิปไตยต่อเนื่องมาจากอดีตแต่การชุมนุมดังกล่าวกลับถูกกลุ่มอันธพาลทางการเมืองทำร้ายเด็กและนักศึกษาภายในมหาวิทยาลัยที่ควรเป็นพื้นที่ปลอดภัยโดยที่ทางมหาวิทยาลัย ไม่ได้ดูแลรักษาความปลอดภัยให้ดีเท่าที่ควร แม้ภายหลังรักษาการอธิการบดีจะออกมาชี้แจงถึงจุดยืนของมหาวิทยาลัย ว่าไม่เห็นด้วยกับการใช้ความรุนแรง และขอตำหนิกลุ่มบุคคลที่กระทำการดังกล่าว อันเป็นการแก้ตัวในภายหลังก็ตาม แต่ความป่าเถื่อนก็เกิดขึ้นแล้ว พวกเราในฐานะกลุ่มศิษย์เก่ารามคำแหงเพื่อประชาธิปไตย ไม่สามารถจะทนเห็นการใช้พฤติกรรมอันป่าเถื่อนของกลุ่มอันธพาลดังกล่าว และการสนับสนุนให้ใช้กำลังอันป่าเถื่อน โดยการปล่อยปละละเลยของรักษาการอธิการบดี จึงขอประณามการกระทำดังกล่าวไว้ณที่นี้ และขอเรียกร้องต่อมหาวิทยาลัยดังนี้ 1. เร่งดำเนินการสืบสวน หาตัวผู้กระทำผิดเพื่อดำเนินคดีโดยเร็ว 2. ให้ดำเนินการดูแลรักษาเยียวยาผู้ที่ได้รับบาดเจ็บทันที 3. ขอให้ประกาศ ให้มหาลัยเป็นพื้นที่ปลอดภัยและเป็นพื้นที่ชุมนุมโดยสงบที่ปราศจากอาวุธ 4. มหาวิทยาลัยต้องประกาศตัวเรียกร้องประชาธิปไตยเคียงข้างนักศึกษา นักเรียนและประชาชนจนกว่าจะได้รับชัยชนะ โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ใช่ครับ ทำไมกฎหมายไม่เท่าเทียมกันทั้งๆที่ประชาชนก็เป็นคนไทยเหมือนกัน และกฎหมายก็เหมือนกัน ถ้าฝ่ายม.รามไม่รีบจัดการกับเจ้าหน้าที่คนนั้น ต่อไปจะเกิดปัญหาหนักยิ่งกว่านี้อีก ต้องบอกไว้ก่อนนะว่า เด็กๆที่เรียนราม รวมทั้งมัธยมด้วย เขามีพ่อมีแม่นะครับ ลูกใครใครก็รักนะ ต้องช่วยกันรณรงค์ให้รามคำแหงปลอดจากมาเฟียให้ได้ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด เดลินิวส์และมติชน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดี